สวัสดีครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ พระติดเหมามานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อี พี นี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ พอดีว่า ได้ชินราชอินโดจีนพิมพ์มีโค้ดมานะครับ ผิวจะ ส้มหน่อยพอดีว่าไฟมันออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ให้ดูพิมพ์กันนะครับ เห็น พี่ๆสายหล่อโบราณชินราชก็จะชอบเรียกว่าเออพิมพ์หน้าไทยนะครับ ครับ ดูเม็ดหล่อข้าง ด้านข้างนะครับเม็ดหล่อนะครับ เม็ดหล่อตรงมือนะครับดูนะครับ เม็ดหล่อจะเป็นเป็นจุดๆๆๆๆนะครับ ครับ นี่ครับ ขอบข้างจะมีรอยประกบนะครับนี่ครับ แต่งตะไบนิดๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ การหล่อเนอะเนอะติดองค์พระนะครับ ในซอกตรงนี้ก็เป็น นี่ครับจะเป็นขี้เบ้านะครับแถวเนี้ย ดำๆติดนี่คือขี้เบ้านะครับ เม็ดหล่อนะครับเม็ดหล่อ สภาพใช้มานะครับก็จะ สภาพนี้นะครับ มือครับ มือติดคมชัดนะครับ เดี๋ยวก็ดูโค้ดกันนะครับ นี่ครับ เห็นโค้ดปุ๊บดูง่ายนะครับ ชินราชอินโดจีนพิมพ์หน้าไทยนะครับ บางคนก็อาจจะ เรียกว่าเออมีมีหลาย หลายแบบนะครับเซียนหลายท่านเรียกเป็นหลายพิมพ์นะครับ จะบางๆนะครับประมาณนี้นะครับจะไม่หนามากนะครับ หล่อได้สวยนะครับนี่ครับ ศึกษาร่วมกันนะครับ นี่ครับดูนะครับ ลึกมากนะครับช่องแขน พวกหล่อมาใหม่ก็จะทำไม่ค่อยคมนะครับ ความคมของพระหล่อพระปั๊มมันจะต่างกันนะครับ ดูนะครับดูนะครับ นี่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับที่ จัดทำขึ้นมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆครับ เหมามาได้นะครับ เหมามาได้ทุกวันนะครับ มีเหมาทุกวันนะครับ เพียงแต่จะจะหมุนเงินไปเหมาทันหรือเปล่าแค่นั้นครับ เอาพระแท้พระสวยนะครับ สวยๆนะครับ หล่อโบราณสวยๆมาให้ชมนะครับ สองสี่แปดห้า นะครับ ชินราชอินโดจีน สองสี่แปดห้า วัดสุทัศน์นะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับ ถ้ามีพระให้ชมหรือว่าจะปล่อยเนี่ย ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ไกลมากผมวิ่งไปดูได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ